สวัสดีครับมาดูฎีกาใหม่นะครับอยู่ในบทบรรณาธิการเนติภาคหนึ่งสมัยที่สิบสามเล่มสองนะครับเป็นเรื่องความรับผิดของผู้รับโอนทรัพย์จำนองนะครับประเด็นของเรื่องนี้ก็คือถ้าตัวผู้จำนองเดิมได้ตกลงยอมรับผิดในส่วนที่ขาดนะซึ่งเป็นข้อตกลงยกเว้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเจ็ดสามสามซึ่งศาลฎีกาเราวินิจฉัยมาตลอดว่าไม่ได้ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือเสียมาดีของประชาชนผู้รับโอนทรัพย์สินจำนองเนี่ยจะต้องผูกพันตามข้อตกลงยอมรับผิดในส่วนที่ขาดนอกเหนือจากการบังคับจำนองด้วยหรือไม่อ่ะมาดูข้อเท็จจริงกันเรื่องนี้นะครับเดิมเนี่ยธนาคารธอสเนี่ยเขาเป็นผู้รับจำนองจากนายมกับนางส นายมกับนางสนั้นตกลงทำสัญญาจำนองที่ดินเพื่อเป็นประกันหนี้แล้วก็ได้ตกลงไว้ด้วยว่าถ้าบังคับจำนองแล้วได้เงินยังไม่พอนายมและนางสเนี่ยตกลงยอมชำระเงินในส่วนที่ขาดให้จนครบถ้วนปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับตัวธนาคารธอสเนี่ยก็ได้มีการโอนสิทธิจำนองเนี้ยคือขายหนี้เนี้ยให้กับตัวโจทก์ในคดีนี้ก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับบสกส่วนนายมกับนางสนั้นก็ถูกเจ้าหนี้ในคดีอื่นฟ้องยึดทรัพย์ที่ดินแปลงเนี้ยออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพอถูกยึดออกขายทอดตลาดปุ๊บนะครับมีจำเลยครับเข้ามาซื้อจำเลยเป็นผู้ซื้อฉะนั้นจำเลยจึงเป็นผู้รับโอนนะทรัพย์จำนองมาจากนายมกับนางสนะทีนี้เห็นไหมว่าทรัพย์จำนองเนี่ยมันเป็นทรัพยสิทธิ์จำเลยเนี่ยไปซื้อมาฉะนั้นจำเลยต้องผูกพันในตัวหนี้จำนองด้วยแต่ปัญหาก็คือว่านี่ครับนายมกับนางสเนี่ยเขาไปตกลงยอมรับผิดในส่วนที่ขาดตรงนี้เอาไว้ทีนี้นะครับหลังจากนั้นครับตัวโจทก์ที่เป็นผู้รับโอนสิทธิจำนองมาอีกทีนึงเนี่ยนะครับได้มีหนังสือบอกกล่าวแจ้งการโอนให้กับจำเลยทราบแล้วก็มีหนังสือบอกกล่าวให้ชำระหนี้และให้ระยะเวลาหกสิบวันเรียบร้อยจำเลยก็ไม่ชำระตัวโจทก์ก็เลยมาฟ้องคำขอท้ายฟ้องมีว่าให้ชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยสิบหกต่อปีนะครับเรื่องนี้นะครับโจทก์เป็นสถาบันการเงินนะฉะนั้นสามารถคิดดอกเบี้ยเกินร้อยละสิบห้าต่อปีได้ อันที่สองโจทก์ขอว่าถ้าไม่ชำระให้ยึดทรัพย์จำนอง ทรัพย์จำนองก็คือที่ดินแปลงที่จดทะเบียนจำนองเอาไว้ในเรื่องนี้ออกขายทอดตลาด และโจทก์ก็ขอต่อไปว่าหาก ขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่พอให้ยึดหรืออายัดทรัพย์อื่นของจำเลยออกขายทอดตลาดด้วยนี่ประเด็นอยู่นี้ตรงทรัพย์อื่นว่าจะให้ได้ไหมนะครับตรงนี้ศาลฎีกานะครับมีแนววินิจฉัยว่าความรับผิดของตัวผู้รับโอนทรัพย์จำนองเนี่ยก็คือมีความรับผิดในส่วนของตัวทรัพย์จำนองเท่านั้นงั้นฝ่ายผู้รับจำนองนะครับเราจะมาฟ้องก็ฟ้องได้แค่ยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้เท่านั้นส่วนข้อตกลงยอมรับผิดในส่วนที่ขาดเนี่ยมันมีลักษณะเป็นบุคคลสิทธิ์นะไม่ใช่ตัวทรัพย์จำนองนะครับไม่ใช่ข้อตกลงในสัญญาจำนองมันเป็นข้อตกลงที่แยกต่างหากออกมาฉะนั้นมันจะมีผลผูกพันเฉพาะตัวผู้จำนองเดิมเท่านั้นนะฉะนั้นเรื่องนี้ศาลฎีกาจึงพิพากษาว่าให้จำเลยนะครับชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยหากไม่ชำระก็ให้บังคับจำนองคือยึดทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดส่วนคำขอว่าหากบังคับจำนองได้เงินยังไม่พอศาลบอกว่าจำเลยไม่ต้องรับผิดแก่โจทก์อีกก็คือไม่ต้องรับผิดใน ส่วนที่ขาดนั่นเองนะครับสรุปนะครับผู้รับโอนทรัพย์จำนองไม่ต้องผูกพันในข้อตกลงของผู้จำนองเดิมที่ตกลงยอมรับผิดในส่วนที่ขาดนะแล้วถามว่าโจทก์จะไปจากใครก็ไปเอาจากไอ้คนที่ตกลงอ่ะใครตกลงไว้ก็ต้องผูกพันนะครับก็เป็นฎีกาที่ใหม่แล้วก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็ต้องรู้แนวคำพิพากษานิดนึงนะฮะ ก็ขอให้โชคดีครับ และในประเด็นนี้นะครับมีคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าห้าหกแปดทับสองห้าหกสอง วินิจฉัยแนวเดียวกันนะครับออยู่ในคำบรรยายเช่นเดียวกันนะครับ